เฟรช อริศราเล่าถึงชีวิตทั้งน้ำตาอยู่ห้องเช่าเล็กอัดกัน แปด คน นาทีนี้คนที่คิวทองและงานชุกไม่แพ้พระเอกนางเอกแถวหน้าคงไม่พ้นนักแสดงมากฝีมือเฟรช อริศรา วงษ์ชาลี เพราะนอกจากเจ้าตัวจะมีละครถึง สาม เรื่องออนแอร์พร้อมกันทั้ง เจ็ด วันทีเดียว แต่กว่าจะมีวันนี้ได้เจ้าตัวเปิดใจในรายการคุยแซ่บโชว์ว่าต้องต่อสู้กับอะไรมามากมาย ทั้งเป็นคนไร้บ้าน ต้องทำงานตั้งแต่เด็ก ละครออนทีเดียวให้เห็นหน้า เจ็ด วัน สาม เรื่อง เดี๋ยวจะเป็น สี่ เรื่อง ตอนถ่ายมันไม่ได้ถ่ายพร้อมกันนะ แต่มาออกอากาศพร้อมกันทีเดียว มันก็เลยทำให้คนได้เห็นในหลายๆบทบาท ซึ่งตอนนี้งานก็โอเค สมัยก่อนลำบากมาก แม่ก็เช่าห้องห้องหนึ่งอยู่ แล้วก็อยู่กันประมาณ เจ็ดถึงแปด คน พอเช้าก็ต้องผลัดกันเข้าห้องน้ำไปโรงเรียน พอถึงวันหนึ่งพ่อเสีย แม่ก็เริ่มทำงานมากขึ้น จากขายของชำที่บ้านก็เริ่มรับจ้างรีดผ้า ขายข้าวต้ม คราวนี้เราต้องเป็นลูกมือ ตอนเช้า แม่ก็ให้รีดผ้าก่อน ตอนเย็นกลับมาซักผ้า ตอนนั้นไม่มีเครื่องซักผ้าก็ต้องซักมือ แต่รายได้ก็ยังไม่พอ เพราะว่าหลายคน ค่าใช้จ่ายไม่พอ เราต้องทำอะไรมากขึ้น แม่ก็ขายข้าวต้ม ขายได้สักพักก็ไม่ไหวเหนื่อย ทีนี้แม่รับจ้างรีดผ้า แล้วก็ขายของชำ แล้วเราก็รับจ้างอย่างอื่นที่ทำอะไรก็ได้ เช่น เย็บกระดุมผ้าโหล ถ้าเสื้อแขนสั้นเราจะได้ ห้าสิบ สตางค์ต่อหนึ่งตัว แต่ถ้าเสื้อแขนยาวเราจะได้ เจ็ดสิบห้า สตางค์ พอหลังเลิกเรียนเราก็เย็บ พอกลางคืนเราก็รับจ้างล้างจานได้เดือนละ แปดร้อย บาท แล้วก็เสิร์ฟในตลาด ไม่ได้ท้อเลย เพราะรู้สึกว่าแม่ทำทุกวัน เราก็ทำ มันก็เลยรู้สึกว่ามีเวลาว่างปุ๊บ ก็ต้องทำ ทำอะไรก็ได้ที่มีรายได้ ขนาดทำงานโหดๆยังไม่พอค่าเช่าห้องเลย เพราะว่าต่อเดือนมีค่าห้อง ค่าน้ำ ค่าไฟ แล้วพอพ่อเสียก็เริ่มรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว เริ่มอยู่ตรงนั้นไม่ได้แล้ว ค่าเช่ามันไม่พอ จากหลักพันก็ต้องไปหาเช่าที่หลักร้อย แม่ก็เริ่มไม่ได้ขายของ เพราะแม่ทำงานประจำ ไปทำงานโรงนม เป็นบัญชี แล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์ส่งนม ทีนี้แม่ก็ต้องไปเช่าที่มันใกล้ๆกับที่ทำงาน ตอนนั้นก็มีห้องน้ำรวม เพื่อรอที่มันมีห้องน้ำในตัว สมัยก่อนตอนอยู่รวมๆกันเราไม่รู้สึกลำบาก แต่คนที่เขาฟังอาจจะรู้สึกลำบาก คือเมนูของเราก็คือผัดถั่วงอกกับเต้าหู้ขาว แล้วก็แตงกวาผัดไข่ เต้าหู้ยี้ ส่วนเนื้อสัตว์นานๆกว่าจะได้กิน แต่มันบังเอิญมากต้องขอบคุณเพื่อน ตอนนั้นเพื่อนชวนไปสมัครเป็นนักศึกษาให้กับโครงการของค่ายมือถือค่ายหนึ่ง เพื่อนบอกว่าไปเถอะที่นี่เขามีเงินเดือนประจำ มีโทรศัพท์ให้ใช้ แล้วเราก็ทำกิจกรรมกับเขา เราก็ไปเป็นเพื่อน สรุปวันนั้นเพื่อนไม่ได้แต่เราได้ แล้วก็พอวันที่ไปทำกิจกรรม เราก็ไปเดินอยู่แถวหน้าตึกไปเก็บขยะตามถนน ผู้บริหารเขาเห็นแล้วเขาจะถ่ายโฆษณา เขาก็ไม่แคสใคร เขาก็เอาเด็กในกลุ่มนี้ไปถ่าย เราก็ได้เป็นหนึ่งในนั้น เงินก้อนแรกถือว่าเยอะพอสมควร ประมาณ แปดถึงเก้าหมื่น ได้ เราก็เก็บไว้เรียน แล้วก็ยังต้องทำงาน ให้แม่เก็บไว้ส่วนหนึ่ง เผื่อใครมีความจำเป็นต้องเอาไปใช้ จากจุดนี้อาตู่เห็นก็เรียกมาเล่นละคร และหลังจากเล่นละครสักพักก็ไปเล่นหนังได้เงินก้อนใหญ่มาซื้อคอนโดให้แม่ เพราะว่าไม่เคยมีบ้าน ซึ่งตอนนี้ยังซื้อบ้านไม่ได้ เพราะว่าการซื้อบ้านมันต้องใช้เงินเยอะ แล้วหลังจากนั้นก็ไปซื้อทาวน์โฮม แต่ก็ไม่ได้อยู่ก็ขายไป ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ ดอทอินโฟ ขอบคุณค่ะ